สวัสดีค่ะ พบกับเมย์ในช่อง The Whisper ไพ่กระซิบจิตวิญญาณกันนะคะ วันนี้เมย์ ทำ pick a card ในหัวข้อ ตอนนี้เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอยู่ ขอเป็น คนที่มี ในความสัมพันธ์จริงนะคะ คนคุยคนแอบชอบอะไรทำนองนี้นะคะ อาจจะยังไม่คบกันได้นะคะ แต่รู้ว่ามีตัวตนจริง รู้ซึ่งกันและกันนะคะ เมย์จะมีกองไพ่ทั้ง4กองมาให้เลือก เริ่มจากสีเขียวกองที่1นะคะ กอง2กอง3กอง4นะคะ ให้ทุกคนตั้งใจ สงบจิต และเลือก กองที่คุณดึงดูด กันที่สุดนะคะ เราจะมาอ่าน พลังงานของกองที่1กันนะคะ สีเขียวค่ะ ไพ่ ลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องนะคะ มีธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ธาตุลม เมถุนตุลกุมนะคะ กองนี้ เราจะเริ่มกันเร็วๆนะคะ ไปกันเร็วๆ ตอนนี้เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอยู่นะคะ ขอเป็นคนที่กำลังคุยอยู่ คนที่กำลังรู้จักกันอยู่หรือ เลๆกันอยู่นะคะ ไพ่ The Emperor เขามองคุณเป็นคนที่มีอิทธิพลต่อความรู้สึกของเขามากนะคะ คนนี้คิดว่า คุณจริงจัง มีจุดยืน มีพลังงานบางอย่างที่ทำให้เขาต้องเกรงใจอยู่ ไม่กล้าทำอะไรลวกๆกับคุณ ไม่กล้าทำอะไร ในเชิงล้อเล่น หรือ แผลงๆกับคุณนะคะ พูดตรงๆก็คือคุณ มีความน่าเกรงใจน่าเคารพอยู่ค่ะ เหมือน กลัวเมียหรือเปล่านะคะ The Moon ในใจเขา ก็ยังสับสนลังเลไม่แน่ใจในความรู้สึกของตัวเอง กลัวว่าจะผิดพลาด กลัวคิดไปเอง กลัวใจเขาคิดไปเองนะคะ เขาจะแอบคิดถึงคุณในมุมลึกๆ แต่เก็บไว้ไม่กล้าบอก ไม่มั่นใจ เขามีความไม่มั่นใจในตัวเองนะคะ ไพ่ Seven of Cups 7 ถ้วย เขามีตัวเลือกอยู่ค่ะ มีความคิดฟุ้งซ่านหลายทาง คิดไปเรื่อยๆ คิดไปไกล ยังไม่ตัดสินใจเลือกชัดเจน บางทีคิดถึงคุณ บางทีก็ลังเล อาจจะมีตัวเลือก ในความสัมพันธ์ไหมคะ หรือ อาจถ้าไม่มีคนอื่นในความสัมพันธ์ ก็ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการงานธุระของเขาในชีวิตประจำวันของเขานะคะ บางทีลังเล ยังไม่ได้เลือก ยังไม่ลงมือไม่เคาะ ไม่เลือกคำตอบชัดเจนนะคะ สรุปชัดๆ เขาคิดว่าคุณสำคัญ น่าเกรงใจ ดึงดูดให้เขาสนใจแต่ก็ยังสับสนกลัวและไม่กล้าชัดเจนกับคุณตอนนี้ เขาคิดเยอะ แต่ยังไม่เลือก ยังไม่ได้ขยับ ท่าทางอะไรนะคะ ไพ่กองนี้สื่อสารกับเมย์มาเพียงเท่านี้นะคะ เมย์จะไปต่อกันกองที่2เลยนะคะ เรามาดูพลังงานของคนที่เลือกกองที่2กันนะคะ สีชมพูอ่อนค่ะ ดูลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องนะคะ ธาตุดินทั้งหมด 100% เลยค่ะ ลัคนาราศี พฤษภมังกรกันนะคะ เด่นๆไปที่กันกับพฤษภค่ะ เราจะมาอ่านพลังงาน ของเขาที่คิดเกี่ยวกับคุณอยู่ในตอนนี้นะคะ Death 2 เหรียญ Temperance ก่อนหน้านี้ เขาอาจจะมองคุณ ในด้านลบ มองคุณในด้านไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ หรือมีความคิดบางอย่างที่ติด อยู่ในใจ แต่ความคิดนั้นได้ตายจากเขาไปแล้วค่ะ ไพ่เดทบอกชัดว่าความคิดเก่าๆนั้นจบแล้ว และเขาก็ไม่อยากย้อนกลับไปคิดแบบเดิมอีกนะคะ ตอนนี้เขาอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนผ่านมุมมอง เปิดใจใหม่ มองคุณในแบบที่ต่างออกไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง Two of Pentacles สองเหรียญ เขาสองจิตสองใจอยู่ตอนนี้นะคะ ใจหนึ่งก็เริ่มรู้สึกดีกับคุณ แต่อีกใจหนึ่งก็ยังประคองความรู้สึกตัวเองไว้ เหมือนคนที่กำลังลังเลกับความรู้สึกตัวเองนะคะ ยังไม่อยากเชื่อ 100% เขาไม่อยากให้ความรู้สึกมันชัดเจนจนเกินไป ไม่อยากให้ใครโดยเฉพาะคุณรับรู้ได้เร็ว เลยพยายามทำเหมือนไม่มีอะไร ทั้งที่ในใจเขาเริ่มมีความรู้สึกดีๆกับคุณแล้วนะคะ ไพ่ใบสุดท้าย Temperance บอกว่าเขากำลังข่มตัวเองอยู่ ข่มใจตัวเองอยู่ ไม่อยากให้กระต่ายตัวน้อยๆอย่างคุณตื่นตูมนะคะ ควบคุมตัวเองอารมณ์ ปรับสมดุลไม่เร่ง ไม่รุก อย่างรวดเร็ว ไม่ให้คุณรู้ตัวว่าเขากำลังรู้สึกดีกับคุณ กลัวว่าถ้าแสดงออกมากไปทุกอย่างจะจบเห่ ความลับของเขาจะแตก ความลับที่เขารู้สึกดีกับคุณแล้วนะคะ ความคิดลบในอดีตจบไปแล้วนะคะ สำหรับกองนี้สรุปว่าตอนนี้เขาเริ่มรู้สึกดีกับคุณแล้วค่ะ แต่ยังลังเล พยายามเก็บอาการอย่างมาก เขาไม่ได้ไม่รู้สึก แต่ยังเลือกนิ่ง มากกว่าจะเปิดเผยให้คุณรู้นะคะ สำหรับไพ่กองนี้สื่อสารกับเมย์มาเพียงเท่านี้นะคะ เราจะไปต่อกันที่กองที่3เลยนะคะ เรามาดูพลังงานของคนที่เลือกกองที่3กันต่อนะคะ สีชมพูบานเย็น ดูลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องกันก่อนนะคะ เด่นๆคือธาตุไฟ สิงห์ธนูนะคะ ไม่มีเมษ สามเหรียญก็เป็นธาตุดิน มังกรกันนะคะ กองนี้กองที่3เด่น ราศีธาตุไฟ ลัคนา นะคะ เรามาดูพลังงานของคนที่เลือกกองที่3ว่าเขาคนนั้นของคุณกำลังคิดอะไรเกี่ยวกับคุณในตอนนี้อยู่นะคะ Ace of Pentacles เขามองคุณเป็นโอกาส พิเศษในชีวิตความสัมพันธ์ที่พิเศษสำหรับเขา ไม่ใช่ แค่ความรู้สึกผิวเผิน แต่เป็นสิ่งที่เขาอยากเริ่มต้นอย่างจริงจังด้วย อาจจะเป็นโอกาสของความสัมพันธ์ หรือบางคน คือคำพูดบางอย่าง การกระทำบางอย่าง ที่เขาอยากมอบให้คุณนะคะ โอกาสพิเศษ ของขวัญพิเศษที่จะเซอร์ไพรส์คุณ แนวนั้นนะคะ ไพ่ใบที่2ชัดเจนเลย คล้ายกับใบ1เหรียญนะคะ ตอนนี้เขากำลังมุ่งมั่นที่จะสร้าง ตั้งใจสร้างตัวเองสร้างความพร้อม เหมือนกับคนที่กำลังเตรียมของเตรียมผลงาน เพื่อให้มอบให้คุณ อย่างมี ความ รู้สึกดี ความพิเศษ มีคุณค่า เขาไม่ได้คิด เลื่อยเปื่อย แต่เขาลงมือทำจริงนะคะ ถ้าจะมอง แนวหลงตัวเองนิดหน่อย ก็ เขา มีความ จะมอบอะไรที่พิเศษให้กับคุณ เซอร์ไพรส์ให้กับคุณพิเศษ และไพ่ใบสุดท้าย ชัดเจนเลยนะคะ ว่า ความรู้สึกของเขา กำลังสร้าง ก่อตัวอย่าง อดทนแข่งขัน พยายามสร้างตัวตน ความรู้สึกไพ่นี้ มีแรงดึงดูด มีความตื่นเต้น มีความอยากเริ่ม อยากขยับความสัมพันธ์ สิ่งที่เขาอยากให้มอบให้คุณนะคะ ไม่ได้มีแค่เป็นรูป ไม่ได้เป็นแค่นามธรรม แต่เป็นรูปธรรมที่จับต้องได้ แต่รวมถึงความรู้สึก ที่ลึกซึ้งและจริงใจที่เขา กำลังทำให้คุณอยู่นะคะ สรุป กองนี้เขามองคุณเป็นโอกาสใหม่ๆ โอกาสที่ดี พิเศษชัดเจน กำลังตั้งใจสร้างบางอย่างเพื่อคุณอยู่ และความรู้สึกนี้มีไฟมีความหวัง และอยากเริ่ม ต้นชัดเจนจริงจัง ไม่ใช่แค่คิดเฉยๆ คิดลอยๆผ่านๆ แต่เป็นความคิดที่กำลังลงมือทำอยู่ในตอนนี้นะคะ เพื่อมอบให้กับคุณ สำหรับไพ่กองที่3 สื่อสารกับเมย์มาเพียงเท่านี้นะคะ เมย์จะเริ่มอ่านกองที่4เลยนะคะ เรามาดูพลังงานของคนที่เลือกกองที่4กันเลยนะคะ เริ่มจากราศีลัคนาก่อนนะคะ ธาตุลม เมถุน กุม ตุล แล้วก็ธาตุไฟ ธนู นะคะ ราศีลัคนาที่เกี่ยวข้องนะคะ ธนู มิถุน ตุล กุม ธาตุลมกับ ธาตุไฟเด่นนะคะ เรามาดูพลังงานของเขาที่คิด เกี่ยวกับคุณ ตอนนี้นะคะ ไพ่ใบแรก Justice เขามองคุณด้วยเหตุผลมากขึ้นในตอนนี้นะคะ ถ้าเคยลังเลเคยตัดสินใจ อะไรพลาดไปแล้ว ตอนนี้เขากำลัง อยู่ในช่วงปรับปรุง ปรับเปลี่ยนมุมมองที่จะมอง คุณ พยายามมองคุณอย่างยุติธรรม เขาคิดว่าคุณ เป็นคนที่ควรได้รับความชัดเจน จากเขา แล้ว ไม่อยากทำอะไรล้ำเส้น ไม่อยากไม่รับผิดชอบ ไพ่ใบที่สอง เขากำลัง ปรับเปลี่ยนกลับไปปรับทัศนคติ ที่ ความรู้สึกที่เกี่ยวกับคุณ ถอยห่าง จากความคิดหรือความรู้สึกเดิมๆที่มองคุณ อาจจะมองคุณไม่ดี ก่อนหน้านี้นะคะ ในด้านลบ เขากำลังจะปรับเปลี่ยนมันค่ะ จะกลับไปทบทวน ความรู้สึก ที่มีต่อคุณกับตนเองนะคะ อาจเป็นความวุ่นวายความไม่สบายใจหรือเรื่องเก่าที่ค้างคา ในความสัมพันธ์กับคุณ พูดง่ายๆก็คือ เขาเลือกที่จะคิดใหม่ คิดสิ่งใหม่ๆ ความรู้สึกใหม่ๆเกี่ยวกับคุณ เด็กเหรียญ Page of Pentacles เขาเริ่มมอง คุณในการ เริ่มต้นแบบค่อยเป็นค่อยไป อาจจะยัง ไม่ลึกซึ้ง ยังไม่รีบร้อน ยังไม่ได้ชอบ หรือรักอะไรแบบลึกซึ้งนะคะ แต่เขาจะค่อยๆเป็น ค่อยๆเรียนรู้ เกี่ยวกับความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ เรียนรู้ตัวตนของคุณ อย่างค่อยเป็นค่อยไป ไม่ใช่ พุ่งตรงไปที่อย่างรีบ พุ่งตรง ไปที่ความรู้สึกอย่างรีบร้อนนะคะ แต่เป็นความคิดที่เรียบง่ายและอยากเรียนรู้คุณ อย่างจริงใจ สรุปชัดๆ กองนี้เขากำลังคิดกับคุณอย่างมีสติ ปลดปล่อยเรื่องเก่าค้างคาแล้วเริ่มมองความเป็นไปได้ใหม่ ช้าๆ แต่ตั้งใจและ จะไม่ใช่ความรู้สึกที่ผิวเผิน เป็นความรู้สึกที่ผิวเผินนะคะ เขาค่อยๆจะเรียนรู้คุณนะคะ ไพ่กองที่4ก็ สื่อสารกับเมย์เพียงเท่านี้นะคะ คลิป ในวันนี้ ถ้าช่วยให้คุณสบายใจ ขึ้น ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะคะ เมย์จะมีคลิป pick a card มาอัปเดตให้คุณฟัง เพลินๆเรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ